New Model ครับผมเราได้มาทั้งตัวกระจังหน้าโป่งซุ้มล้อครับผม แล้วก็ตัวกันกระแทกด้านล่างเลยเราเรียกว่าตัว Mini Rocco นั่นเอง และเดี๋ยวครับผมครับไฟตัดหมอกคุณมีเหมือนผมหรือเปล่า
ถ้าซื้อกับผมก็คือแถมอะเอาแถมให้เลยเอาไปเลยอะ
ไม่ได้รู้สึกกระด้างเหมือน ตัวโฉมเก่า เพราะว่าด้วยตัว ระบบของตัวยกสูงเนี่ยที่เป็น Super Flex Suspension
ใช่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 
ใช่ที่จะปรับตัว เพลาคอยสปริงตัว เหล็กใช่ปีกนกอิสระคู่ใช่เสริมแหนบซ้อนเข้ามา
ปีกนกอะไรพวกนี้เนาะ แหนบ คือเขาไม่ได้ปรับแค่ข้างหลังไงเขาปรับทั้งหน้าทั้งหลังเลยปรับยกเซตเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอัตราเร่งดูเนี่ยตอนนี้ถนนโล่งแล้วเนี่ยดูกล้องนู้นถนนโล่งแล้วเดี๋ยวลองเหยียบดูนะ ไป
ความคุณเฟ้อมันยังไม่ได้เหยียบเลย
มันก็แค่1.4 ไมล์
Fun Test and Fun Drive.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับผมเติ้ลและ
คอมโตโยต้าครับกับ Fun Test and Fun Drive
Fun Test and Fun Drive วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับตัว
ครับ
Hilux Revo ทั้ง 2 รุ่นนี้ครับผม
ดีไม่ไหว
จะเป็นตัว Hilux Revo D ดีไม่ไหวครับคุณผู้ชม
แม่นแล้ว
ส่วนทางของผมนะครับผมจะเป็นตัวนี้เลยตัว
ทางซ้าย
D Cab
ครับ
2x4 2.4 Mid Gear Auto PreRunner หรือตัวยกสูงนั่นเอง
สูง
สูงไปแล้ว
ส่วนทางผมจะเป็นกับเจ้า มองไม่เห็นอ๋อเตี้ย
โอเค
ตัวเตี้ยครับผมเจ้ารีโวตัวเตี้ย 4x2 2.4 มิดเกียร์ออโต้ครับผม
ใช่แล้วครับผม
ครับ วันนี้เราสองคนเนี่ยมาอยู่กับเจ้าสองรุ่นนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ
เพราะว่า
เราจะมา test ให้ดูไงให้คุณผู้ชมดูว่าการขับขี่แล้วก็ดีไซน์สมรรถนะต่างๆเป็นยังไงบ้างเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคุณไตเติ้ล
ใช่แล้ว ถูกต้องครับผม ใช่ครับคุณคอม
ไปชมกับเจ้าตัวแรกก่อนเลยเจ้ารีโว PreRunner นะ
นี่เลยครับผมตัวโฉมหน้าเราจะให้มาแบบตัว Rocco เลยจะเป็น New Model ครับผมเราได้มาทั้งตัวกระจังหน้าโป่งซุ้มล้อครับผม แล้วก็ตัวกันกระแทกด้านล่างเลยเราเรียกว่าตัว Mini Rocco นั่นเอง ส่วนนี้นะครับผมเราจะมีโครเมียมตัดกับตัวสีดำ metallic เพื่อเพิ่มความสปอร์ตหรูหราและดุดันเข้าไปนะครับผมสำหรับตัวยกสูงนี้
เงาวับเลย
และยิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วครับผมตัวไฟตัดหมอกหน้าครับผมแบบ LED ตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยมาด้วย
มีมาแล้ว มีมาแล้วเหรอ
ใช่ครับผมมีมาให้แล้วครับผมกับตัว PreRunner ยกสูงนี้
บ้า
และนี่คือไฟ bi-beam ที่เป็น LED นะผมมาพร้อมกับไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน
โอ้
เรามาดูทางล้อครับผม ดูสิครับคุณคอม
อันนี้ทางล้อครับ
ใช่ครับ
และทางบ้านนะครับ
ทางบ้านเดี๋ยวคุณเชิญทางนู้นเลย
ต่อเลยฮะ
อันนี้ทางล้อล้อมันใหญ่โตมากเลยคุณเห็นไหม
ไม่เห็น
ใหญ่กว่าหน้าผมอีก
เห็นแล้ว
ตัวนี้ครับผมเป็นล้อขอบ 18 ครับผม 265 60 R18 ได้ล้ออลลอยขนาดนี้เลย
ใหญ่เบ้อเริ่ม โหใหญ่จริงใหญ่จริง
ตัว Mid เท่านั้นนะครับผมเกรด Mid ขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้ขอบล้ออลลอยแบบนี้ สวยๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยครับผม
ใช่
ต่อไปนะครับผมกระจกมองข้ามโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยว
อันนี้
ครับและนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นช่วงล่างแบบใหม่นะผมแบบ Super Flex Suspension นะผม เพื่อช่วยในการขับขี่ที่นุ่มนวล smooth แล้วก็เข้าโค้งและยึดเกาะกับถนนได้มากยิ่งขึ้นครับ เราจะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะท้ายมาให้
อืม
4 ตำแหน่ง พร้อมกับเซ็นเซอร์ที่ด้านหน้ากันชนหน้าอีก 2 ตำแหน่งครับผม
ครับ
จัดเต็มจุใจไปเลยนะคุณคอม ช่วงล่างด้านท้ายจะเป็นแหนบซ้อน จะลดแหนบของแหนบเดิมลงครับผมเพื่อความนุ่มนวลของการขับขี่มากยิ่งขึ้น
อ่า
เพราะแต่ก่อนอะแหนบมันจะเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับตัวอิสระแบบปีกนกคู่ แล้วก็คอยสปริง แล้วก็เหล็กกันโคลงครับผม และเครื่องตัวนี้นะผมเป็นตัวเครื่องแบบ 4 สูบแถวเรียง เครื่องดีเซล 2.4 ลิตร แบบ Common Rail VN บวกกับตัว Intercooler นะครับผม เพื่อระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น
ใช่
นี่นะครับผมสำหรับตัวยกสูงของผมคุณคอม
เดี๋ยวเราไปดูตัวเตี้ยของผมกันบ้าง
โดดโดด
โดด ฮึ จึ้มมาดูเจ้า มาดูเจ้าตัวเตี้ยของผมกันบ้าง
เป็นยังไงครับผม
ไอสิ่งที่คุณพูดไปในตัวสูงอะ ตัวเตี้ยผมก็มี
เหรอ โอเค ไหนลองโชว์สิ
มาดูอันดับแรกก่อนเลยที่เราเห็นกันชัดๆไฟหน้าคุณ LED ใช่ไหมผมก็ LED เหมือนกันไฟหน้า
โอเค
by Beam LED ให้มาแล้ว แล้วก็กระจังหน้าของเราเนี่ย พูดไงดีอะ ของคุณ ดำตัดเงาใช่ไหมผมเงาทั้งหมดเลยนี่ ตีล้อมาเลย
แสบตาเลยนะฮะ
เงาแบบ โอ้โหส่องกระจกได้ครับคุณผู้ชม
และเดี๋ยวครับผม
ครับ
ไฟตัดหมอกคุณมีเหมือนผมหรือเปล่า
คือ ไฟหน้ามันสว่างอยู่แล้วไง
อ๋อ
เฮ้ยคุณถ้าซื้อกับผมก็คือแถมอะเอาแถมให้เลย เอาไปเลยอะ อันนี้เป็นตัวใหม่อย่างที่ผมว่าเขาก็มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างนะเห็นไหมล้อเปลี่ยนแล้ว
ครับผม โอเค
อันนี้คือล้อของตัว GR Sport เลยนะ
เหรอครับผม
ครับผมมาพร้อมกับ ขนาด 17 นิ้วสเปคยาง 215/55 เป็นไงเพิ่มความนุ่มพิเศษ กว่าตัวเก่ายางตัวนี้เป็นยางรถเก๋งนะ มันนุ่มขึ้นเงียบขึ้นนิ่มขึ้นในการขับขี่
ขับกระบะแต่จะไม่ใช่ feel กระบะอีกต่อไป
ก็ feel เก๋งอะ
โอเค
พูดง่ายๆ feel รถเก๋งเลย
ยอมรับครับผม
ล้อก็ล้อสปอร์ตขึ้นสีดำ สวย
ไหนขายอีกสิ
มาด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัว Mid ก็อย่างมีเหมือนของคุณเลย เมื่อกี้ผมเห็นคุณชี้ไฟเลี้ยวมีเหมือนกัน
โอเคครับ
คือ ผมมีหมดอะ ไปตัดหมอกเดี๋ยวผมแทง แล้วก็ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เหมือนของคุณเลย
ทำไมฮะ
เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเครื่อง 2,400 ซีซี 150 แรงม้าเป็นไง แรงบิดนิวตันอยู่ที่ 343 นิวตันเมตร ที่กี่รอบนะคุณเติ้ล
2,800 รอบต่อนาทีครับผม
ถูกต้องเหมือนกันเลย คันนี้นะครับ ได้ช่วงล่างของตัว GR Sport ของตัวท็อปในรุ่นที่แล้ว
ว้าว
มาทั้งแผงเลย ก็คือมีการเปลี่ยนโช้คใหม่ เปลี่ยนโครงใหม่ เปลี่ยนแหนบใหม่หมดเลย สามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้ด้วยบ้า
เกินไปแล้วนะฮะ
เราไม่ได้มีแค่ตัว double cab นะครับ เรามีตัว B cab ก็คือสำหรับเจ้าตอนเดียว เอาไว้สำหรับเชิงพาณิชย์ แล้วก็เจ้า C cab เอาไว้เชิงพาณิชย์เหมือนกัน แต่ว่าห้องโดยสารมีที่เก็บของด้านหลัง ไอ้ที่ของคุณอ่ะมันเป็นรหัส2x4ใช่ไหมคุณเติ้ลแต่ของผมอ่ะมัน4x2มันต่างกันยังไง
ใช่ครับ
นอกจากความสูงกับความเตี้ยแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ผมสงสัยมากเลย ครับ
ผมมีทริคง่ายๆในการจำของตัวรหัสของตัวรุ่นของ
ครับ
Toyota เรา
ครับผม
จำง่ายๆแล้วผมอย่างตัวของผม
อ่ะฮะ
จะเป็นตัว 2x4 ก็คือจะเป็นอยู่ในของตัวยกสูงเท่านั้นจะมีแค่ในของ Toyota เท่านั้นนะครับผมที่จะเป็นตัวรหัสของ
อ๋อ
2x4 ส่วนตัวเตี้ยตัว
ครับ
Z Edition นั้นจะเป็น 4x2 แต่มันจะเป็นระบบขับเคลื่อนทั้ง2ล้อเหมือนกันนะผมแต่จะต่างกันที่รหัสใช่ผม
อ่ะ อ๋อขับสองเหมือนกันเลย เดี๋ยวถ้างั้นหลังจากนี้เดี๋ยวเราไป test กันว่าไอ้สองรุ่นเนี้ยมันต่างกันยังไงสมรรถนะการขับขี่มันนิ่มแค่ไหนมันแรงแค่ไหนมัน
ได้ ถูกต้องครับ ได้
ผมอยากตัวของคุณอ่ะมันเฟี้ยวกว่าตัวของผมแค่ไหน
อยู่แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันเลยไหม
ไป
พร้อมไหม
พร้อมผมพร้อมเสมอ
ใช่
เดี๋ยวเราไปวัดกันเลย
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปไหว้พระสักหน่อยไปทำบุญ
โอเคไปหาหลวงพ่อเจริญพรโยมอะไรอ่ะ อย่าตลก
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปวัดเรื่องความเร็วและความแรงของเจ้า2ตัวนี้กันเลยผมตัว PreRunner และ Z Edition ว่าใครจะแข็งแรงและเร็วและแกร่งกว่ากันครับผม
อันนี้ครับผมเราก็มาอยู่ในตัว
เจ้า PreRunner แล้ว
PreRunner ตัวสูงแล้วนะคุณกอม
ใช่ตัวยกสูงแล้ว
ใช่
ก็
เราจะมาทดสอบสมรรถนะกันความเร็วความแรง
เดี๋ยวเราขับไป
เราจะวิ่งไปที่ไหนฮะ
เส้นทาง ไป เส้นเชียงรากข้างมอธรรมศาสตร์รังสิต
ได้เราจะไปทดสอบกันที่นั่น
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราไปวิ่งเส้นนั้น
เดี๋ยวเรามาทดสอบช่วงล่างเลยความขรุขระนะคุณคอม
ทดสอบช่วงล่างก่อน feeling ช่วงล่าง
เป็นไงนิ่มไหมอันนี้วิ่งบนขอบความขรุขระนะ ดูความนิ่ง
ถามว่า ถามว่านิ่มไหมก็ตามสภาพถนนแหละเนาะมันก็ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผมแกล้ง
คุณเกินไปนะ คุณว่าผมเกินไปแล้วนะคุณคอม
อันนี้แกล้งอันนี้แกล้งเฮ้ยมัน
มันไม่เกิน
มันก็โอเคนะมันเป็น feel รถเก๋ง
ใช่ได้ ไม่ได้รู้สึกกระด้างเหมือน ตัวโฉมเก่าเพราะว่าด้วยตัว
ครับ
ระบบของตัวยกสูงเนี่ยที่เป็น Super Flex Suspension
อ่าใช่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 
ใช่ที่จะปรับตัว เพลาคอยสปริงตัว เหล็กใช่ปีกนกอิสระคู่ใช่เสริมแหนบซ้อนเข้ามา
ปีกนกอะไรพวกนี้เนาะ แหนบ คือเขาไม่ได้ปรับแค่ข้างหลังไงเขาปรับทั้งหน้าทั้งหลังเลยปรับยกเซตเลยอ่ะมาดูภายในกันบ้าง
ใช่ครับ อย่างภายในเนี่ยตัว
พวงมาลัย
พวงมาลัยนี่นะ
จ้ะ
ก็จะเป็นบุหนังเนี่ยแล้วก็เดินด้ายสีเงินนี่นะคุณคอมแต่ที่บอกว่าช่วงล่างเราทำมาจะได้ออกอยู่ในเลนขับอยู่ในเลนได้อย่างมั่นใจ
อ่ะ เมื่อกี้เข้าโค้งก็
ใช่ยังไง
ไม่ได้เอนเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันจะมีความแบบ
ใช่ ความยึดติดถนน
โยกอะ โยกเยก
<clears throat> เราให้อยู่แล้วล้อตอนนี้เป็นล้อ Bridgestone ไง ใช่ไหมล้อ
อ่าใช่ใช่ใช่
Bridgestone ก็คือมั่นใจได้เลยเรื่องการยึดติดยึดเกาะกับตัวถนน
อ่าฮะ
นี่นะนี่ตอนนี้เราเข้าโค้งอยู่เรื่องระบบความปลอดภัยอย่างที่ว่า Toyota เราไม่เคยน้อยหน้าอยู่แล้วเราตัวนี้เราจะมีระบบ
เรา อ่าฮะ
ช่วยในการทรงตัวในการขณะเข้าโค้ง
อืมใช่ใช่ใช่
ตัว VSC ABS BA EBD ตัวนี้ให้พร้อมตัวป้องกันล้อล็อกในขณะเบรกกระทันหัน
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
จะมีกระจายแรงเบรกและเสริมแรงเบรกเข้าไปให้กับตัวล้อทั้ง 4กระจายไปให้ครบทั้ง4ล้อเพื่อให้ระยะเบรกของเราสั้นลง
อ๋อ มาเปลี่ยนคันแล้ว
มาอยู่ใน
มาอยู่ใน น้องน้อยของเรา
เจ้าตัวเตี้ย Z Edition
ใช่
ไหนขอลองหน่อยสิ ไป
สบาย
ว่าอะไรก็ไป
แรงอยู่แล้ว เป็นไง
แต่ก็ดีนะภายใน ไม่ได้คิดริ้วคิดอะไร แต่เบาะมันยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะ
<laughs> ยังไม่เอ้ยผมยังไม่พูดสรรพคุณเลย
โอเค
ใช่เรื่องดีไซน์อะไรเงี้ยเหมือนกันเลยก็เป็น
ครับผม
สีดำตัดเงิน
ได้มัน
เหมือนกันหน้าจอวิทยุสัมผัสทัชสกรีน8นิ้ว
เย็นเจี๊ยบ
ผมขึ้นมาบนนี้ได้ไงเนี่ย
นี่ดูทางเขาโค้งสิไหนเป็นไง
ก็ปกตินะ
ไม่ใช่ คุณเยอะไปคอม
ผิดทางด้วย
อ๋อ <laughs> เรียนนู่นเหรอ
แต่ถ้าในตัวเตี้ยเนี่ยตัวมิดนี่ก็คือ อยู่ใน top เกรด top แล้วแต่ว่ายังไม่ top สุดถ้า top สุดก็จะเป็นตัว GR เลย
ตัว GR ที่ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่หรือว่าอันนี้คือช่วงล่าง
นี่คือช่วงล่าง GR แล้ว
อ๋อก็คือถอด GR มาแล้วเหมือนกัน
ใช่แต่ต่างกันที่ชุดแต่งตอนเนี้ย
อ่า
ด้วยความที่ตัวเตี้ยมันก็ความโคลงเคลงมันก็จะน้อยเนาะเพราะด้วยมันเตี้ยกว่า
ใช่ใช่
จุดมันอยู่ต่ำกว่า
ใช่ฮะ
ตัวสูง
ถูกต้องครับ
แต่ว่ามันก็เวลากระแทกทีเวลาอะไรทีเราก็จะรู้สึกมากกว่า
ใช่
เราจะสัมผัสได้เลยว่าอุ้ย มันตกแล้วมันตกหลุมแล้ว อะไรแบบนั้น อีกอย่างครับผมยอมอีกอย่างนึง ตัวเตี้ยไม่มี เซ็นเซอร์รอบคัน
อ่าแต่อย่างของผมมีเนาะมีรอบคันท้ายสี่หน้าสอง
มี ให้รอบคัน เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอัตราเร่งดูเนี่ยตอนนี้ถนนโล่งแล้วนี่ดูกล้องนู้นถนนโล่งแล้วเดี๋ยวลองเหยียบดูนะไป
คอมคุณเกินมันยังไม่ได้เหยียบเลย
มันก็แค่ 1.4 ไมล์ ลอง power เลยไหม
อ่า ไหนลองดูซิ โอ้โห เสียงใช้ได้ โอเคนะผมว่าเรื่อง
ใช่
speed ออกตัว จะดีนะเพราะว่าผมว่าขึ้น100อ่ะไม่ถึง6 วิ
มันเป็นตัวเตี้ยเนาะมันเอาไปแต่งสายซิ่ง
ครับ ใช่
ระบบอะไรเหมือนกันเลยนะพวก ABS BA EBD อะไรเงี้ย
มีครบ
TSC มีเหมือนกันหมดเลยแล้วก็คันนี้มีเหมือนตัวสูงอีกอย่างหนึ่ง
อืม
มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนั่นเอง
อะไรฮะ สามตำแหน่งเหมือนกัน
ระบบ ใช่ระบบความปลอดภัย3ตำแหน่ง
ตำแหน่งเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ตำแหน่งเดียวกันเลย
อ่า
ที่พวงมาลัยคนขับ
ครับผม
ที่หน้าผู้โดยสารแล้วก็ใต้เข่า
อืมใต้เข่า
ใช่ใต้เข่าคนขับนะ
ครับผม
3ตำแหน่งเหมือนกัน
ไงบ้างคุณเติ้ล
ของผมอ่ะกินขาดอยู่แล้ว
หิวเหรอ
แน่นอนไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะเป็นไงบ้างอธิบายหน่อย สรุปหน่อย
ก็เอาง่ายๆนะเพราะว่าเครื่องยนต์ของเราเหมือนกันอยู่แล้ว
ไม่ต่างกันเลยเครื่องเดียวกันเลยนะ
เป็น ใช่ครับผมใช่เป็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรเท่ากัน
ใช่ เรื่องความเร็วก็ไม่ค่อยต่างเหมือนที่เราได้ไปเทสด้วยกัน
ใช่ครับผมอย่างที่บอกว่าตัวช่วงล่างของผมเลยของตัว PreRunner เลยจะเป็นแบบใหม่เป็นแบบ
ใช่ ของเจ้า
Super Flex Suspension ที่จะปรับเปลี่ยนช่วงล่างด้านหน้าและด้านท้ายมาและลดแหนบลงเพื่อความ
ครับ
smooth เกาะยึดติดกับถนนได้มากยิ่งขึ้นและเข้าโค้งได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นครับผมสำหรับตัวยกสูงของเรา
เนาะแล้วก็มาถึงเรื่องความเร็วก็ไม่ต่างกันอย่างคุณว่าแต่ว่าของผมอาจจะ
ใช่
จี๊ดจ๊าดกว่านี้หน่อยเพราะด้วยน้ำหนักของตัวรถเนาะ
มันเป็นตัวรถตัวเตี้ยเนาะแล้วมันก็ทำให้เร็วแล้วก็
ใช่มันน้ำหนักมันเบากว่าใช่อ่ะมาพูดถึงราคามั่งเจ้าน้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณเติ้ล
หนักเบากว่า ถ้าตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 841,000 ครับผมเกรด mid ตัวเกียร์ออโต้
กลาง ครับ
จะอยู่ที่ 941,000 ครับผม
ครับผมใน Z Edition ของเรานะครับ ตัวเกรดเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่
อยู่ที่
699,000 บาท นี่ตัวเริ่มต้นเลยนะ ตัวแรกเลยแต่ว่าด้วยอันนี้เราเอาตัว Mid ไป test ตัว Mid ก็คือเกรดที่ up ขึ้นมาอีกเกรดหนึ่ง
สำหรับวันนี้ครับผมเติ้ลและ
คอมกับ Fun Test and Fun Ride
Fun Test and Fun Drive ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบาย
Fun Test and Fun Drive Presented by Toyota Paragon Motor.